โรงพยาบาลเวชธานีของเรามีผู้เดินทางมารับบริการจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าจากทางด้านอาหรับ ลูกค้าจากประเทศเพื่อนบ้านโซนเอเชีย หรือว่าจากทางยุโรปหรืออเมริกา ซึ่งลูกค้าแต่ละท่านก็มีความต้องการและความคาดหวังที่แตกต่างกันไป บางคนอาจจะต้องการการรักษาแบบไม่ผ่าตัด หรือว่าการให้คำปรึกษาเชิงลึก หรือการผ่าตัดที่ค่อนข้างซับซ้อน ดังนั้นเราจึงต้องให้บริการผู้ป่วยอย่างมีคุณภาพ และมีประสิทธิภาพ ดังนั้นเราจึงต้องทำงานอย่างเป็นมืออาชีพ เข้าใจและเข้าถึงคนไข้ เพื่อให้คนไข้แต่ละท่านได้รับการรักษาอย่างดีที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะ แพรอัตวาพรพลนะนะคะ ทำงานร่วมกับเวชธานีมาทั้งหมดแล้ว สอง ปีค่ะ ตอนนี้ได้รับโอกาสก้าวสู่ตำแหน่ง Unit Manager ของแผนก Spine Clinic ค่ะ การให้บริการที่แผนก Spine Center ของแพรนะคะ แพรให้ความสำคัญเกี่ยวกับการสร้างประสบการณ์ที่ดี และการทำให้คุณลูกค้าพึงพอใจอย่างถึงที่สุดค่ะ ดังนั้นเวลาที่คนไข้เข้ามาที่แผนกของแพร แพรจะรับฟังเขาด้วยความตั้งใจ เพื่อให้รับทราบเกี่ยวกับข้อมูลปัญหาหรือความกังวลที่คนไข้ต้องการค่ะ แล้วก็จะมองในมุมมองของผู้ป่วยให้มากขึ้น เพื่อที่จะเข้าใจความรู้สึกและความต้องการของพวกเขาให้มากขึ้นค่ะ ความคาดหวังที่หลากหลายเหล่านี้นะคะ แน่นอนว่าเป็นความท้าทายสำหรับแพรเป็นอย่างมากค่ะ แต่ว่าแพรก็มีความตั้งใจว่าจะต้องให้การบริการกับคนไข้แต่ละท่านให้ได้อย่างดีที่สุด ให้ได้ความประทับใจนะคะ เริ่มตั้งแต่การให้บริการ การต้อนรับ การทักทายอย่างจริงใจ การให้คำปรึกษา การให้แผนการรักษาที่มีประสิทธิภาพและปลอดภัย แต่แน่นอนค่ะว่าในการทำงานบางทีอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ ซึ่งจะทำให้ผู้ป่วยเกิดความไม่พอใจ อย่างเช่นเรื่องระยะเวลาการรอคอย หรือว่าปัญหาเกี่ยวกับการสื่อสารต่างๆ ซึ่งการรับมือกับ complain หรือสถานการณ์เหล่านั้นนะคะ แพรจะเริ่มต้นด้วยการขอโทษและรับผิดชอบอย่างจริงใจ เข้าไปรับฟังปัญหาของผู้ป่วย และเข้าไปแก้ไขถึงจุดนั้นอย่างเร็วที่สุดค่ะ หลังจากที่ผู้ป่วยได้รับการแก้ไขปัญหาแล้ว เราก็จะสามารถเรียกความเชื่อมั่นและความพึงพอใจของผู้ป่วยกลับมาได้อีกครั้งค่ะ มีหลายวันที่เราต้องรับมือกับผู้ป่วยที่มาใช้บริการเป็นจำนวนมากนะคะ ซึ่งทางส่วนของแพรและทีมงานเองก็ร่วมมือกันและช่วยเหลือกันเพื่อช่วยดูแลผู้ป่วย เพื่อให้ได้รับการบริการที่ดีและมีประสิทธิภาพค่ะ อาจมีบางวันนะคะที่อาจจะมีการเหนื่อยล้ากันบ้างนะคะ แต่ว่าแพรและทีมเองก็มีการช่วยเหลือให้กำลังใจกันนะคะ แล้วก็มีการช่วยเหลือการทำงานกันอย่างเต็มที่ หรือไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือจากทางนอกหน่วยงานนะคะ ก็ทำให้แพรและทีมเองมีความสุข แล้วก็มีกำลังใจในการทำงานแต่ละวันค่ะ ขณะนี้เวชธานีได้ก้าวเข้าสู่ปีที่ สามสิบ แล้วนะคะ เป็นเวลากว่า สามทศวรรษที่เวชธานีได้ให้บริการทางการแพทย์ที่มีคุณภาพ และสร้างความไว้วางใจให้กับคนไข้ทั้งในและต่างประเทศ รวมถึงการมุ่งเน้นการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพของทีมงานอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นแพรจึงอยากเชิญทุกท่านเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเติบโตในครั้งนี้ค่ะ